Rapid urbanization across Asia and the Pacific presents both opportunities and challenges. Thailand, as a key player in the region, is experiencing these
สวัสดีตอนเช้าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ แล้วก็โครงการตั้งถิ่นฐานมนุษย์นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ ที่ดินและบริการพื้นฐาน แล้วก็แนวทางเพื่อการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนนะคะ โดยที่การที่มารวมตัวกันของของผู้แทนภาครัฐนะคะ ภาควิชาการเหมาะสมนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพันนิสา นิรติ And to begin our program, it is our honor to invite Permanent Secretary Anukul Klikaew to deliver.
การต่างๆครับก็ผมใช้โอกาสนี้ก็ต้อนรับท่านอนาคลาวเดียไปด้วยเลยนะครับที่ท่านมาประเทศไทยท่านบอกว่าท่านมาเป็นครั้งที่สองก็ยินดีต้อนรับนะครับก็เราใช้โอกาสนี้นะครับคิดว่างานในวันนี้ก็ผมก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของงานสัมมนาแลกเปลี่ยนในหัวข้อสำคัญก็คือที่อยู่อาศัยและการขยายตัวของเมืองความเป็นผู้นำสู่การปฏิบัติครับต้องเรียนว่าการขยายตัวของเมืองนะครับในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่เกิดขึ้นค่อนข้างรวดเร็วและก็เป็นโอกาสท้าทายสำคัญท่านทั้งหลายก็คงจะทราบดีว่าสถานการณ์ในเรื่องของที่อยู่อาศัยไม่ว่ามิติของที่ดินบริการพื้นฐานต่างๆความเหมาะสมนะครับความเป็นธรรมที่เกี่ยวข้องกับประชาชนกลุ่มต่างๆนะครับหรือเลยไปถึงกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเด็กคนพิการผู้สูงอายุหรือหรือกลุ่มที่เราเรียกกลุ่มเปราะบางฉะนั้นเมืองนะครับในมิติเมืองเนี่ยมีความเสี่ยงเชื่อมไปกับภัยพิบัติธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นหลายโอกาสก็คาดการณ์ไม่ได้เผชิญกับเหตุการณ์ล่าสุดก็จะเป็นแผ่นดินไหวทุกท่านทราบนะครับว่าส่งผลกระทบในมิติที่อยู่อาศัยโดยตรงประเทศไทยเองก็นอกจากที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับยังเผชิญกับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจสังคมหรือว่าวิกฤตประชากรเข้าใจว่าท่านอนาคลาวเดียได้พบกับท่านรัฐมนตรีพม.เมื่อวานน่าจะได้คุยกันเรื่องวิกฤตประชากรซึ่งประเทศไทยเรากำลังเผชิญกับวิกฤตนี้ถ้าเทียบกับในภูมิภาคอาเซียนเราถือว่าถ้าดูตัวเลขแล้วถือว่าประเทศไทยนั้นมีความวิกฤตนะครับก็เป็นข้อท้าทายสำคัญที่เชื่อมโยงกันยังไงก็ตามนะครับถ้าย้อนกลับไปในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับเราได้มีมติคณะรัฐมนตรี เห็นชอบหลักการ นะครับวาระใหม่แห่งการพัฒนาเมืองนะครับซึ่งประเทศไทยเข้าร่วมสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่อยู่อาศัยและเมืองนะครับซึ่งเป็นการประชุมที่เมืองกีโตนะครับประเทศเอกวาดอร์ ครั้งนั้นก็เป็นวาระสำคัญที่ประเทศไทยได้เข้าไปมีส่วนร่วมใน รับรองเจตนารมณ์วาระแห่งการพัฒนาเมืองนะครับซึ่งมองไปข้างหน้า ยี่สิบ ปีนะครับ ยังไงก็ตามนะครับการพัฒนาที่อยู่อาศัยในประเทศไทยยังมีความสอดคล้องกับข้อตกลงระดับนานาชาติ คือ เอส ดี จี นะครับโดยเฉพาะเป้าหมายที่ สิบเอ็ด นะครับถ้า ท่านทั้งหลาย นะครับ เอส ดี จี เป้าหมายที่ สิบเอ็ด วันนี้ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลักๆก็มาแม้ว่าอาจจะไม่ได้ครบทั้งหมดนะครับอย่างเช่น การเคหะแห่งชาติ พช นะครับ กรม โยธา นะครับและผังเมืองจริงๆแล้วหน่วยงานที่ท่านทั้งหลายที่ที่เชิญมาก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อน มิติ ที่อยู่อาศัยของประเทศไทยด้วยกันทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็ฉายภาพให้เห็นนอกจากนี้ยังมีแผนยุทธศาสตร์นะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมเองเนี่ย เป็นเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีห้วงเวลาตั้งแต่ปี หกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับเป้าหมายของเราก็ต้องการให้คนไทยทุกคนมีที่อยู่อาศัยทั่วหน้านะครับมองไปถึงคุณภาพชีวิตด้วยภายในปี เจ็ดเก้า นะครับอันนี้ก็ต้องการให้เห็นภาพสำคัญ นะครับนอกจากนี้นะครับ เชื่อเหลือเกินว่าเรามั่นใจว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในเมืองเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นแนวคิดที่นำไปสู่การปฏิบัติภายใต้โครงการต่างๆนั้นจะต้องได้รับความร่วมมือนะครับซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับที่เป็นนโยบาย ระดับชาติก็คือคณะกรรมการนโยบายที่อยู่อาศัยแห่งชาตินะครับซึ่งโดยโครงสร้างเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนี่ถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนที่อยู่อาศัยนี่เป็นคณะกรรมการชุดนี้ตั้งตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับนี่ต้องการให้เห็นโดยมีเป้าหมายที่ต้องการให้มีการบูรณาการเราต้องการเห็นการพัฒนาที่อยู่อาศัยที่ครอบคลุม ความปลอดภัยมีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนทุกช่วงวัย เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมมีโครงการนะครับอาทินะครับ โครงการบ้านมั่นคงคิดว่าหลายท่านคงได้ยิน โครงการบ้านมั่นคงในมุ่งพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของกลุ่มผู้มีรายได้น้อย โดยส่งเสริมให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา ให้คนจนเมืองเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผ่านการมีส่วนร่วม นะครับของชุมชนอย่างเต็มศักยภาพ การพัฒนาชุมชนให้มีความมั่นคงยั่งยืน และก็มีศักดิ์ศรี มีสิทธิ์ในที่ดินนะครับ รวมกลุ่มเป็นสหกรณ์สนับสนุนการเงินที่เหมาะสมนะครับนี่ก็เป็นภาพของโครงการบ้านมั่นคง เรามีโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงนะครับ ทุกท่านก็คงจะ พอจะได้ทราบนะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาชุมชนแออัด และก็พัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับประชาชนในเขตเมืองนะครับ ที่ ขยายตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นการพัฒนาที่อยู่อาศัย เชิงสังคมพร้อมกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยสำหรับกลุ่มต่างๆ เช่น โครงการซ่อมบ้านปรับที่อยู่อาศัยผู้สูงอายุ คนพิการ นะครับ หรือของพอชก็จะมี บ้านพอเพียง แล้วก็มีชายแดนใต้เฉพาะอีก ประมาณปีหนึ่งประมาณสัก สี่หมื่น หลังนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่เข้าไปอุดช่องว่าง นะครับ ให้ความเหลื่อมล้ำนะครับ ถูกทอนลงนะครับ จากมิติที่อยู่อาศัย นอกจากนี้สำคัญคือเรา นะครับ ในภาพของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ต้องการทำที่อยู่อาศัย การเคหะไม่ต้องการทำแค่บ้าน พอชไม่ได้ต้องการแค่บ้าน และชุมชนนะครับ เราต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในมิติคุณภาพชีวิตที่เชื่อมโยงกัน ที่คนเป็นศูนย์กลางกับคุณภาพชีวิตองค์รวมนะครับของชุมชน เพราะฉะนั้นมิติอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคนะครับ มิติสิ่งแวดล้อม มาตรฐานคุณภาพชีวิตนะครับ การอาศัยอยู่ในชุมชน ไฟฟ้าระบบระบายน้ำการจัดการต่างๆนะครับ พอชเองก็พยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้มองคนเป็นศูนย์กลาง และมองชุมชนอย่างยั่งยืนในการที่จะให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม ก็หวังอย่างยิ่งว่าการสัมมนาครั้งนี้จะเป็นวาระสำคัญนะครับ เชื่อว่าผู้แทนทุกท่านนะครับ มาจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาชนนะครับ มาร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ความเห็นในการที่จะเราจะขับเคลื่อนที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับ โดยมี ยู เอ็น Habitat นะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนการขับเคลื่อนเป็นสำคัญทำให้เรามองที่อยู่อาศัยมากกว่าประเทศไทย มองเชิงภูมิภาคนะครับ มองประสบการณ์แลกเปลี่ยนนะครับ ในภูมิภาคอื่นๆทำให้เราเห็นมิติการเชื่อมโยงที่อยู่อาศัย และนั่นนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิต และมองเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์องค์รวม ทุกท่านคงทราบว่า พี่น้องประชาชนในไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคอาเซียน หรือว่าภูมิภาคอื่นๆเนี่ย ก็มีการหมุนเวียน ในประเทศไทยเองเนี่ยเราจะเห็นว่า คนต่างชาติมาอยู่จำนวนมาก เรียกว่าเราต้องยอมรับความหลากหลาย และที่อยู่อาศัยก็เช่นกัน ก็เป็นประสบการณ์ของผู้อยู่ไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่ ความเหมาะสมของผู้อยู่เด็กผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนะครับบริบทอื่นๆแม้แต่เชิงวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้มันเชื่อมโยงกับมิติที่อยู่อาศัยแม้แต่เรื่องของนะครับจิตวิญญาณ ของภูมิหลังของแต่ละนะครับชนเผ่าต่างๆสิ่งเหล่านี้ครับเรานำมาสู่การใคร่คำนึงถึงนะครับให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของมิติที่อยู่อาศัย ฉะนั้นจะเห็นว่าเรื่องที่อยู่อาศัยนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ในการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับน่าจะเป็นจุดสำคัญที่จะนำไปสู่เรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านนาคลาวเดียนะครับที่ท่านให้เกียรติ ทั้งมาเยี่ยมประเทศไทยทั้งมาในหลายงานท่านมาหลายงานนะครับให้ความสำคัญเป็นอย่างมากต้องขอบคุณทีม ยู เอ็น Habitat นะครับที่ได้ร่วมขับเคลื่อนวาระใหม่แห่งการพัฒนาเมืองในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องจริงแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผมเรียน ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับต้องขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามทั้งหมดนะครับ ก็หวังว่าการสัมมนาครั้งนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์สำคัญนะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับให้ประเทศไทยเองเข้าไปมีส่วนร่วมกับการขับเคลื่อนมิติที่อยู่อาศัยในเชิงภูมิภาคก็หวังว่าสุดท้ายปลายทางจะส่งผลต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของนะครับทุกๆคนที่ใช้มิติที่อยู่อาศัยเป็นการขับเคลื่อนครับก็ขอให้การขับเคลื่อนการสัมมนาครั้งนี้นะครับสำเร็จลุล่วงครับขอบคุณครับ
About uh, urbanization first. Uh, the world is rapidly urbanizing. Right now we have more than half of the population living in cities. Is gaining uh, a very high dimension, magnitude, but also acceleration. So we'll have more than one million people coming to cities here in this region alone. There will be a very important influx uh, of population uh, coming um, to cities. But right